สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งนึงนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่กับ Pokemon Scale World นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Lance แล้วก็ Dragon Knight ซึ่งก็คือไคริวนั่นเอง ส่วน Lance เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าชื่อญี่ปุ่นมันควรจะชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน อันนี้ Limited P Bandai เหมือนเดิมนะครับ ขอจ้วงออกมา ชึบ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมขาดอยู่นะครับ ของชุดคันโตก็คือจะครบแล้ว ก็จะมีตัวนี่นี่ถ้าเป็นกล่องอันนี้จะเขียนชื่อที่ญี่ปุ่นก็คือมีวาตารุแล้วก็ไคริวนะครับ กล่องเหมือนเพเยอนิดนึงเลยอะส่วนตัวด้านข้างต่างๆ แล้วก็มี line up ให้ไหมอันนี้ ไม่มี line up นะครับ เพราะว่ากล่องมันดูไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวมาแกะกันเลยชึบก็เป็นพลาสติกด้านในนะครับอันนี้ ชอบจังที่เขาไม่ติดสติกเกอร์อะไรที่พลาสติก เดี๋ยวขอเริ่มที่ไคริวก่อนนะครับอันนี้ ไคริวไคริว ปีกน่ารัก เป็นโปเกมอนเก่งที่หน้าตาไม่ไปทางความสามารถเลยอะหน้าตาน่ารักมากๆอันนี้นะครับ รู้สึกอยากกินบาร์บีคอนขึ้นมาเลย เออสีก็ลงมาเป็นสีด้านนะครับ ที่ค่อนข้างสวย หางหักลงข้างล่าง ทำให้ยืนได้โดยไม่ต้องใช้ฐานนะครับ เขาเหมือนมีแบบมีขา <laughs> มีตัวค้ำอีกทีหนึ่ง แต่ก็ด้วยความยาวของมันนะฮะอาจทำให้เก็บยากนิดนึงนะครับ มันก็จะใช้ความลึกของตู้เยอะ แล้วอย่างนี้ฐานตั้งมันจะควรอยู่ตรงไหนวะ ถ้าหางมันเป็นอย่างนี้ เราไม่ถูกเลย ก็คงจะอยู่แถวไหนวะหรือว่ามันเอาไว้บิน อ๋ออ๋อได้แหละ ได้แหละ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ และต่อมาตัววาตารุ วาตารุ ก็ฐานน้ำแข็ง Scale World นี่ก็เป็นอะไรที่เล่นสะดวกเหมือนกันนะครับ ปกติเล่นแต่ของเล่นต้องทำสี แต่ว่าอันนี้คือเอาออกมาเล่นได้เลยก็ไม่ค่อยชินเหมือนกัน ไม่ต้องทำสี ไม่ต้องติดสติกเกอร์ ไม่ต้องประกอบอะไรเท่าไหร่ อันนี้สีเงินสวยงามเลยครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับมีด้วยชิ้นขนาดเล็กอะแล้วคือเขาลงสีไปอะแล้วสีมันกว่าจะแห้งก็ไหลลงมาเยิ้มติดกันอะไรงี้หน่อยนะครับ ก็ไม่ถือเป็นปัญหาอะไร แต่ถ้าใครซีเรียสก็แซะแค่แค่ออกได้นะครับ แต่ผมไม่ไม่ค่อยมีปัญหากับมันเท่าไหร่ แล้วก็ลงสีเป็นแบบลงสีทั้งตัวนะครับ เป็นสีด้าน ลงรายละเอียดฝ่าเท้ารองเท้าเส้นต่างๆครบถ้วนนะครับ นิ้วมือก็เห็นชัด ก็มาเสียบฐานสักหน่อย รอยยับเสื้อผ้าก็ทำได้ดีอะ โอเค ก็ Scale World เนาะก็ไม่มีอะไรต้อง Review มาก ก็เป็น ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็ท่านใดมีความเห็นยังไงกับลายนี้ หรือว่า product นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมตามอ่านแล้วก็เดี๋ยว มาแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ Raida Toys Collector ขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ